โกหกครับโกหกไม่ใช่สาคร สอง ในเรื่องของ กรมโยธาธิการและผังเมืองที่เขาจะมาช่วยเราที่ คลองเตยลิงก์กับที่เราจะทำ แค่นี้ก่อนนะให้ได้ก่อนนะไม่อย่างอื่นไม่เอาละเอาสองอย่างเรื่องน้ำท่วมกับการ งบที่จะมาบริหารจัดการในเรื่องของคลองเตยลิงก์กับสวนสนามเราให้สวยงามเพราะฉะนั้นใครที่มีความสามารถมากกว่าผมบ้างให้ไปลงไปยกแทนผมผมขอได้เลยมีไหมตรงนี้ตำแหน่งเลย ถ้าใครทำให้บ้านเมืองดีกว่าผมบอกมาเลย
ได้ครับได้ครับ
สทจากที่การ นี่ชาวบ้านไม่บอกมันสทจากที่การ ได้ให้กำลังใจประธานชุมชนด้วย
เอาตีนออกเลย
เอาตีนนู่น อย่าว่างคนเสียกนะ อย่าว่างคนเสียกอย่าถอยลงไปเลย
เอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้139 139 2เอาเนี่ยเหรอ ไม่ลง เอา สติกัน เอา ถอยหลังไป ตีไปก่อน ตีไปนะ ไประวัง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 
อย่าเยียบเชือกอย่าเยียบเชือก
ใกล้ใกล้เชือก คนต่อไปใจให้เรียนเลยครับ
เพราะแผนเตือนเหตุนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง การซ้อมแผนในวันนี้จงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีความปลอดภัยทุกคนเริ่มดำเนินการได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
อย่างไรบ้างนะคะช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบไหนนะคะกับ
นี่แน่นๆเลย
แผนเผชิญกับน้ำนะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะงานป้องกัน
รอดออกมาอีก
คนนี้ตุ้ยแน่นๆเลย
และบรรเทาสาธารณภัยเราพร้อมทั้งคนพร้อมทั้งอุปกรณ์และพร้อมทั้งการบริหารจัดการนะผู้บริหารรับชมนะคะการซักซ้อมแผนนะคะในครั้งนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณสภาพ่อ มากขอบคุณมากลงแล้ว เชิญ เชิญเชิญเชิญ
สมาชิกสภาเทศบาล นะครับ ก็ ร่วมชม
ไปกับเจ็ตสกีเลยจ้า
กระสอบทรายเรามาไว้ที่ชุมชน ไหนวะ
เดี๋ยวมาดีครับเดี๋ยวก็ไอ้ ไม่เดี๋ยวนี้พอดีครับผมจะเอา คือต่อไปมันเราจะมีการตัดน้ำนะครับมีท่อระบายน้ำตัดน้ำนะครับเราจะเปลงน้ำออกมา ว่างนี้
นั่นแหละ
เพราะว่านักเลย
ในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยเราพยายามทำให้ดีที่สุดเราทำใครอยู่ฝ่ายไหนผมไม่รู้ ใช่ไหมใช่ไหม ผมมีแต่บ้านเมือง จริงๆที่มี ถ้าเราทำดีชาวบ้านก็เลือกเราทำไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกผมบริหารจัดการยังไง ผมบริหารจัดการยังไง ครับเนี่ยเราฝ่ายที่รับผิดชอบต้องมาช่วยกันไว้นอกจากนั้นชาวบ้านเนี่ยต้องมีส่วนช่วยในการเนี่ยนะครับตรงไหนทองรักษาตรงไหนตรงไหนไม่ใช่ทองรักษาตรงไหนมี
มันจะมีไหม นะครับอันนี้ นะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับว่าตอนนี้มีผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ ในบ้านเรือนนะครับว่า รับแจ้งเบื้องต้นก็คือ เป็นท้องกระทะนะท้องกระทะนะครับน้ำจากฝั่ง ทุ่งลุง
พบผู้ป่วยมีสติ พบผู้ประสบภัย ขาหักเปลี่ยนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้นมีผู้ช่วยเหลือตัวเองได้3 คนเปลี่ยน ผู้ประสบภัยที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับช่วย save ผู้ประสบภัยด้วย น้อง สอนนี้สอนนี้ สอนนี้สอนมือสอง
ทำงานของพวกเราทุกฝ่ายทุกคนเนี่ย เรามี แผน นะครับออกแผนไว้แล้วนะครับเรา มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าในปีนี้จะบริหารจัดการเรื่อง การบริหารจัดการน้ำได้อย่างทันท่วงทีและได้ดีแน่นอนนะครับวันนี้ มาเยี่ยมจุดนี้เป็นศูนย์อพยพของเทศบาล3คือ ที่พี่น้องประชาชน ใช้อยู่เป็นประจำ เรามีความสัมพันธ์อย่างดีระหว่างบ้าน วัดและโรงเรียนซึ่งที่นี่ผมก็เคยเป็นเด็กวัดที่นี่มาอย่างยาวนานซึ่งเจ้าอาวาสให้ความร่วมมือกับโรงเรียนกับพี่น้องชุมชนชุมชนให้ความร่วมมือกับวัดด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิญญาณของ อาจารย์อุ้ยหรือวิญญาณของท่านอาจารย์สุนทรรับรู้ได้ท่านคงปลาบปลื้มใจไม่น้อย นะครับที่พี่น้องประชาชนยังให้ความไว้วางใจวัดคอหงแห่งนี้อยู่เป็นศูนย์รวมใจของทุกๆ
มีการเตรียมความพร้อมให้กับผู้พักพิงได้อาศัย เศษขยะที่ติดอยู่บริเวณท่อ
นะคะ ได้พูดคุยเกี่ยวกับ การเตรียมความพร้อมในด้านของศูนย์อพยพค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านสทประธานสภาและ หัวหน้าสำนักกองที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ เพื่อเตรียมความจากบทเรียนที่ผ่านมาเมื่อหลายปีก่อนและทุกๆปีที่เกิดเหตุนั้น ประชุมมาหลายรอบแล้ว ทั้งในเขตเทศบาลทั้งในเทศบาลสำนักงานเทศบาลของเราก็ดีจัดการ เรื่องการป้องกันน้ำท่วมได้ดีกว่าทุกปีอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของเรานะครับได้มีการประชุมบ้างได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานและหน่วยทหารในพื้นที่ไม่ว่ามณฑลทหารบกที่42หรือหน่วยทหารพัฒนา ได้เลยนะ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมคู่มือทำยังไง พร้อมโอเค คู่มือสำคัญนะครับไม่ใช่เทียนพรรษานะครับ เดี๋ยวใครเข้าใจว่าเทียนพรรษาของวัดเนี่ย ใช้ได้ไหมเทียน เทียนนี้ใช้ได้นะครับเทียนพรรษา เป็นเทียนหมดเลยครับปังงอน ปิดออกมาบ้านปิด ที่แล้วในน้ำ บ้านใครที่น้ำเร็วเอาสอบมา เพราะฉะนั้นขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ณที่นี้และที่หนึ่งที่ใดขอดลบันดาลให้ ประธานชุมชนพี่น้องชุมชนที่มาณที่นี้และอยู่ที่บ้านจงมีความปลอดภัยทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ป้องกันไม่ให้น้ำท่วม ไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาณที่นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผมอ้างแล้วคงคุ้มครองท่านและพวกผมได้อย่างแน่นอนขอบคุณมากครับ
แล้วนะคะและวันนี้ค่ะท่านมาพร้อมกับผู้แทนของทุกท่านนะคะ ด้าน สภาท่านใดมี ข้อมูลจะแจ้งกับ
อยากนำเรียนพี่น้องประชาชนได้สบายใจอย่างนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ไปซ้อม ที่คลองเตยปลายคลองเตยใกล้บ้านนะครับซ้อมเครื่องมือซ้อมการบริหารจัดการเพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเครื่องสูบน้ำที่นั่นเรามี18เครื่อง เมื่อกี้สูบแค่4เครื่อง ภายใน5นาทีน้ำแห้งหมดเลยครับ แค่4เครื่องเปิดแค่4เครื่องลืมพาชุมชนเข้าไปดูเมื่อกี้ตอนสูบเนี่ยแห้งวูบๆเหลือแต่โคลนแล้วตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากให้พี่น้องสบายใจไปในระดับหนึ่งที่เราสร้างความมั่นใจให้ พี่น้องอยู่อย่างมีความสุขและไม่เดือดร้อนมากนักว่าเนี่ย นะครับก็ประมาณเนี้ยพอเราก็ช่วยกันอีกแรงกันว่าสมมติว่าตรงเนี้ย นำปลอดภัยปัญหากัน ถูกไว้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตรอยต่อตรงเนี้ยแถวบ้านพวกเนี้ย ตาสว่างตรงเนี้ย พอระวังว่ากันได้เลยปีแล้วนะเราว่ากลางพ้นไปเข้าข้างใน ครับก็ต้องไปไอ้กระถา เนี่ยก็อะไรมันดีว่าสุกเนี่ยพยายามลองไปเรื่อยลองไปเรื่อยเอาไม่ทัน คนมันหน่อยนะครับ แล้วก็ หลอกใช้ยาก เราไม่พอตอนนี้พยายามอิสระเรา อ๋อเรื่องรถขยะเรื่องรถขยะก็ จะทำในจุดที่สำคัญผมคุยกับปลัดกระทรวงมหาดไทยต่อหน้าท่านรัฐมนตรีอนุทิน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแกมาเปิดฟุตบอลคิงคัพ วันที่ 11ที่ผ่านมาผมไปกินข้าวกัน ที่ร้านเจียมรถผมก็นั่งติดรัฐมนตรีนั่งติดกับปลัดกระทรวงผมบอกว่าหนึ่ง ผมขอความร่วมมือว่า ท่านสั่งปภกับ หน่วยงาน